<laughs> กะจะแย่งเลย ได้เลย ว้าวลูกตุ้ม
ไม่หรอก
เพื่อนก็ไม่เอาอยู่แล้วเย้เนวี่พี่พวกเราคอมโบกันได้แล้ว ไป
คอมโบคืออะไร
ก็คือต่อสู้แบบ ใส่รัวๆเลยไง ก็คือต่อสู้ด้วยกันน่ะ ตามมาตามมา
ไปช่วยเด็กคนที่หนึ่ง
ไปช่วยคนที่
ไป คนที่สอง
เพราะคนที่สองอยู่ใกล้ไง ใช่ไหม
คนที่สองก่อน แต่ระวังกับดักด้วย
พี่ยังไม่โดนกับดักอยู่แล้ว
น้องโดนไปแล้ว นี่ไงกับดัก
มา
อุ้ย
ชาลีมอร์นิ่งสตาร์ เออสวยไปพร้อมกัน เออเดี๋ยวพี่เก็บไปด้วย ชาลีมอร์นิ่งสตาร์ พี่เก็บเด็กไปแล้ว
อ้าวปวดหี
หิวเหรอ
อืม อือหือ
แล้วรีบกินแล้วรีบกลับบ้าน เฮียกลับบ้านก่อนแล้วนะ ตอนนี้เนวี่เราไม่ต้องกลัวแล้วเนวี่มีลูกตุ้มอ่ะก็ไม่ต้องกลัว เอาเลยฟาดพวกมันเลย
ฟาดตี
เจอพริกก็กินนะเนวี่
ก็หมามากัดอ่ะ มีเด็ก นั่งอยู่ด้วย
ปุ๊บ จะต้องให้เพียมาเสียเวลาเพิ่มอีกสินะ จ้าจ้าจ้า จ้า เรียบร้อย เกือบหมดละ ปุ๊บ แล้วนี่พี่ตายได้ไงพี่ขอถาม
คือเลือดน้องเหลือ ครึ่งหนึ่งแล้วมีหมาอัลฟาไล่มีหมาธรรมดาไล่ เยอะเลยแหละ แล้วก็กัดตายเลย ไม่จริงนั่งร้องไห้
เดี๋ยวพี่ค่อยไปช่วย
ร้องไห้แล้วทำไมถึงน้ำตาไม่ไหลอ่ะ ตาสงสัย
เนวี่
น้องอ่ะดูโทรศัพท์เยอะเกินไปถึงขอบตาดำ
เนวี่ เดี๋ยวถ้าเนวี่ไปถึงบ้านไปถึงแคมป์แล้วเนวี่ก็อันนี้เลยนะอยู่บ้านตัดไม้แล้วเดี๋ยวพี่เอาไก่มาให้กินด้วย
น้องจะ
เดี๋ยวพี่จะฆ่าไก่มาแล้วทำอาหาร
เด็กนั่งเล่นของเล่นอยู่นั่งเงี้ยแววแวว แวว แววแววแวว
เกียช่วยเด็กไปแล้ว แล้วผ่านแผลเหลือ3 อันนะเนวี่
น้องจะใช้ครบ3 อัน
ถ้านี้ตายครบเตรียมรู้เรื่องนะ
ทำเด็กคนที่หนึ่งป้าย
เนวี่ไม่ต้องมาตัดไม้อยู่บ้าน
ตายครั้งนี้น้องไม่ตายแน่นอน
ไม่ต้องตัดไม้อยู่บ้านเพราะพี่อาใส่ได้
น้องก็ใส่ได้มันลึกตุ้ม
อันนี้เนวี่ไปใส่คนเดียวเลยป่ะพี่อยู่บ้านตัดไม้
โอ้ย ก็ไม่เคยช่วยอะไรน้อง พี่ว่าขวานแดงตัดกี่ทีถึงจะ
3-5 ที
1 2 2 3 4
ตัดไปเรื่อยๆเลย พี่ไปช่วยเด็กเอง
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
เดี๋ยวพี่จะเก็บเนื้อที่ทำเด็กมาให้ด้วย
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35
ปึ๊บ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  โอเคเก็บ
วาซาบิ จินดีดู ตุงทุงเศร้า ตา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 
โอเคที่เหลือนี้พี่ก็ตัดไม้นะ
ดง ก็ไม่ออก โอ้ไม่ออก
เดี๋ยวพี่ นิวี่เดี๋ยวนิวี่วางล้อรถไว้ด้วยนะ
น้องไม่ได้เก็บล้อรถมา
อ๋อคือใช่เดี๋ยวพี่ค่อยไปหา เหล็กมา เดี๋ยวพี่ไปหาเหล็กมาก่อน แล้วเดี๋ยวถ้านี้พี่จะมากับพี่วาด้วยก็มานะ
เอาไม้บด
อึ๊บ
โอ้โห ไม้มีเท่ากันกับ เพชรพี่วาเลย
อึ๊บ
7 กับ 7เหมือนกัน แต่ตอนนี้มี13แล้ว มันไม่รู้ว่าน้องจะทำครบ100อันไหม
ตอนนี้พี่เก็บต้นกล้าไว้เลยเดี๋ยวค่อยปลูกนะ
เออน้องยังไม่ปลูกนะ
พี่ไปเก็บของมาทำสตูแล้ว เออเรียบร้อยวางไว้ ช่วยกันเก็บศพลัทธิรอบบ้านไปด้วยนะ เพื่อทำความสะอาดบ้าน ปึ๊บนี่ไม่ต้องนับหรอก ก็แค่ตัดไปเรื่อยจนกว่ามันจะหักอะ พูดแล้วไม่ฟังด้วยนะ
ลองนับ20แล้วมัน ได้เลย
เนวี่เขากินอาหารเหลือไว้อันนี้วี่เห็นไหม เนี่ยมันมีไก่อยู่อ่ะมันมีไก่อยู่
ไม่เห็นนะ
มันมีไก่อยู่อ่ะ แค่ไม่มีใครเอาพี่เอาละ
อ๋อเอาน้องหิว
มันมีเนื้ออยู่ก็หาดูดิฟักทองก็มี คุณหิวนี่ไงของ อร่อย เดี๋ยวพี่ไปตรงที่ครับของนะมิวี่ เออมิวี่ที่จริงจะไปบุกดัมเจียนเลยไหมล่ะ
อาหารอยู่ไหน ไป เราปลูกไปแล้วไม่เหรอ
ก็บุกได้อีก ตามมา
น้องหยิบไม่ได้ น้องหิว
มันหยิบไม่ได้อยู่แล้วแล้วฟักทองก็มีอยู่ นี่พี่มันโง่มากเลยทุกคน ผมต้องทำอะไรกับน้องผมดีอ่ะ โง่กว่าซันเดย์อีกนิวี่
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
โง่กว่าซันเดย์อีกหลายเท่าเลย เฮ้ย
อันนี้เลย
มีคิดถึงมีกันเยอะคิดถึงมีกันจะซึนเฮลเฮลเจ้าคือโซดาป๊อป คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทั่วกันให้คอยดื้อเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป
จะฟาร์มเพชรเหรอ
พี่อยู่ในที่ฟาร์มเพชรนี่แหละ แต่ว่าเขาแต่เนวี่ตอนนี้ พี่จะตายแล้วต้องใช้ปืนเลเซอร์ยิงมาเนวี่
มันไม่ได้ไป
ไม่มาไม่เปิดกล่องแดงใช่ไหมหรือกล่องเพชร
มาทำที่หนึ่งก่อน กากมากผมกาก
ปุ๊บเก็บเหรียญไปให้หมด เจอเหรียญอันไหนเก็บไปให้หมด โอ้โหลัทธิอย่างเยอะเลย แต่ในพี่ห้ามเอาลูกตุ้มไปใส่นะ
ทำไม
มันโหดตอนนี้มันมีกันเยอะ
ไม่เป็นไรมันก็มี
damage ก็แรงตอนนี้พี่อยู่ชั้น 2
เอเลี่ยน ชั้นแรกเข้าไปได้เลยใช่ปะ
เข้าไปได้เลย
ได้ยินเสียง
ปึ๊บ
มีการอยู่15
ยิง
ตัว มีอยู่3 ตัวแล้ว ไปได้เลย
มาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยนี่พี่ ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย หมดละอ่ะใส่เลยใส่เลยใส่น้องคุมลีน้องคุมลี ใส่เลยไม่ต้องกลัวเอ้า โอเค นี่พี่เอาผ้าแผลยักษ์มาชุบพี่วาก่อน ตัวพี่มีอาหารอยู่ เพียไม่น่าใส่แบบใส่สนองคุมลีเลย เก็บเหรียญไปเก็บเหรียญ อย่าเพิ่งไปก่อนนะเนวี่ ค่อยๆไป ปึ๊บ ปึ๊บ ทำไมจู่ๆเมื่อกี้ลัทธิก็วิ่งมาหาเนาะ ทางโล่งเนวี่ระวังนะตรงนี้เดี๋ยวพี่จะจัดการเอง
อืม
ใส่ เดี๋ยวพี่จะสู้เองเนวี่
ผมก็ฆ่าได้
เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะสู้เอง ไม่ต้องมาอวดเก่ง อ่ะมาถ้าตัวเองจะฆ่าด้วยอ่ะ มายืนตรงนี้
ไม่รู้ ปืนเลเซอร์หมดแล้วไม่ใช่หรอ
ช่วยกันยิงอ่ะ ช่วยกันยิงรอให้กระสุนมันถึงตรงนี้ก่อนแล้วค่อยยิง ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ยิงก็ไม่โดน อ่ะกระเถิบมาเดี๋ยวพี่กระเถิบมาให้เดี๋ยวพี่ต้องรอให้มันชาร์จก่อน
เก็บก่อน เหลือสองตัว
ปึ๊บ หนีพี่เอียงตัวดิ ถ้าไม่เอียงตัวมันยิงไม่โดน เนี่ยเอียงตัวแบบนี้แล้วก็ ยิงไป เห็นไหมมันก็จะค่อยๆตาย เดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการให้
ตรงนี้มี3ตัว
ขี่หัวพี่ก็ได้นะ
ขี่ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวค่อยเก็บเหรียญ
อุ้ยมีกระสุนปืนทองด้วย
ลบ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 
ตัว2ตัว
ไม่ใช่สองตัว
ลูก ใส่ ไม่ถึงข้างบนนู้นน่ะ
เดี๋ยวพี่อย่าใช้ เดี๋ยวพี่จัดการเองตรงเนี้ยเนวี่ถอย เฮ้ยตัวเองนี่ห้าว เดี๋ยวกระสุนเหลืองต้องเป็นของพี่วาเพราะเนวี่ยังไม่มีปืนพี่ต้องใช้กระสุนเหลือง
กระสุนทอง
เออก็นั่นแหละ เหมือนกัน เล็งและยิง
ตายยัง
เนวี่เอียงตัวเหมือนพี่วาดิ เออเก็บเหรียญ ถ้าพี่ได้เลือกค่อยให้เนวี่นะ โอเค
เพราะพี่ว่ามีแล้ว
อ่ะเนวี่เอาโล่ไป เอาไหม
เอา
เนี่ยเนวี่เห็นโล่ไหมตรงกล่องเนี่ย ถ้าได้ลูกตุ้มเดี๋ยวเอามา ประดับ แล้วตกแต่ง ปึ๊บ เดี๋ยวเก็บ เหรียญก่อนเดี๋ยวไปเก็บเหรียญให้หมด อย่าเพิ่งหนีนะอย่าเพิ่งหนีพี่เอาไปนะ
พี่ว่าเก็บด้วย
หิวก็บอกนะ
จะไม่เห็น โซมา
มา
ไม่เคยรอน้องเลย
ปึ๊บ ที่เหลือก็อยู่บ้านตัดเออใช่ยังไม่ตัดไม้ เหมือนนี้จะตามพี่มาก่อนไหมล่ะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ตามมาดิ เดี๋ยวก็รู้ พื้นที่นี้ไม่อันตรายหรอก ตัดไม้ไปสองต้น
อุ้ย อุ้ยอัลฟาอัลฟา ในเขตนี้ทำไมมีอัลฟา
แล้วนี่พี่ก็ไปที่อื่นอีก แทนที่จะมาหาพี่นาวาโอ้โหไปที่อื่น ก็นั่นแหละสาเหตุที่เจออัลฟา
น้องไม่ไป น้องจะไปเปิดหีบในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำชายอีกที่หนึ่ง มันมีอัลฟาอยู่ข้างใน
มันไม่มีหีบ
น้องขอหนังหมูได้ไหม
เดี๋ยวนี้พี่เรามันลงกับดักนะ พวกลัทธิอ่ะ
แต่น้องมีลูกตุ้มด้วย
เออแต่อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว
ใส่ได้เลย
ล่อมันลงกับดักอย่างเดียวนะ
กระตะอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง เอเจ เอ๊ะทำไมเด็กมันนั่งเดินอ่ะ
ก็นั่นนะสิ เพียงมาคราฟของก่อน เพีย เดี๋ยวเพียครับของเสร็จแล้วเดี๋ยวเพียรีบวิ่งกลับ ระวังตาย บอกให้ล่อมันลงนั่นไง
ก็น้องกำลังวิ่งไปล่อ
ก็ตัวเองอ่ะพี่เห็นอยู่ว่าตบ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 ปุ๊บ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 
น้องตายมันก็ตาย
แต่กวางยังอยู่ไหม กวางอยู่ไหม
ไม่มัน น้องฆ่ามันแค่สองตัว
นั่นก็บอกว่าไม่ต้องห้าวยังห้าวไง อยาก
อ้าวอีกตัวหนึ่งมันเดินเองเดินเข้ากับดัก
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
อันนี้ก็เป็นแผลน้องที่น้องเจอห้ามเอาไป
สีอะไร
ขาวยักษ์
อันยักษ์เนี่ยของพี่วา
ของน้อง เอามาคืนด้วย
ไม่คืน
ต้องคืน
ของพี่นาวา
เป็นของน้อง
ใครตายก็ต้องใช้ผ้าแผลของคนนั้นน่ะ วันนี้พี่ขโมยของพี่ไปอ่ะ เก็บลัทธิไปด้วยนะ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บอยากโดนใช่ไหม ไม่เก็บก็แสดงว่าอยากโดน
น้องตายก็ตายไปเลย น้องไม่อยู่แค่
เนี่ยพี่ย้ายของได้แล้วตอนเนี้ย
พ่อค้าขายของอยู่ไหน เราจะเล่นให้ครบกี่วันดี50 วัน
อือฮึนี่ก็สร้างเตียงดิ
โอเคเดี๋ยวสร้างเตียงก่อน เอาพี่ว่า ย้ายบ้านเด็กทำไมอ่ะ
ทำไมเรื่องของพี่วา
พี่ว่าทำไมพี่ว่าไม่หันหน้าให้มันอยู่เข้ากันอ่ะ
อ่ะก็ได้ตามใจนี่พี่
หันหน้าเข้าหากัน แบบนี้แหละ เอาทำไมสีแดงกับสีเหลืองมันไม่เหมือนกันน่ะ มันต้องเอาให้ตรงๆแบบนี้ด้วย พี่ว่าใช้อะไรย้ายของ
ขอเนี่ยไปค้ามา
ค้อนตรงไหนอ่ะ น้องอยากได้มั่ง
ไม่ให้หรอก
นัดขอไปขาด้วย
อย่าไปกดคราฟมั่ว เพราะมันไม่มีที่คราฟตรงนั้นมันไม่ได้คราฟจากตรงนั้น
ค้อนจาก นี่ไหน
ไม่บอก
โอ้โหไม่ รู้จักจะบอกน้องเลย
ต้องใช้เหล็ก5 อันกับไม้5 อัน ตาพี่บอกแล้วนะ
ตรงไหน
ไม่บอก
ซื้ออันนี้ก็ได้ อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เลยนะโง่
เพื่อไหน ครับเตียงก่อน
เออครับไปเลย
ขออัน คนไม่ถูกคน
ก่อนที่จะไปหาค้อนนะเก็บ เดี๋ยวพี่ไปตัดต้นไม้เดี๋ยวพี่ว่าเก็บพวกซากศพลัทธิแล้วเดี๋ยวพี่ตกแต่งบ้านให้สวยเอาไหม
พี่ว่าย้ายบ้านเด็กให้เด็กมาต่อเรียงกันเอาให้หันหน้ามาหาเตียงทั้งสองทั้งสี่อันแล้วก็เรียงเรียงเรียง
นี่พี่ยังไม่ทำพี่ยังไม่ได้ทำที่พี่ว่าบอกเดี๋ยวนะ
นี่ว่าแล้วพี่ว่าไปตรงไหนอ่ะ
ถ้าพี่บอกงี้พี่ก็ค้ามั่ว
มั่วแน่
ไม่เหลือ
เดี๋ยวตัดไม้เท่าไหร่นะ
ไม้ตัดไม้เยอะเลยอ่ะ เราต้องใช้เยอะ เพื่ออัปเกรดบ้าน จึ๊บ
1 2 3 4 5 6
ตัดไปเรื่อยๆ ถ้าอาหารหมดเรายังมีอาหารอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาเก็บ เฮ้ยทำไมพี่ได้ไม้มาเพิ่มหนึ่งอัน ได้ต้นกล้ามาเพิ่มด้วยไหนเอาต้นกล้ามากองไว้ที่เดียวกันกับพี่นาวานะ
ตรงไหน
ตรงที่มันมีไม้เยอะๆอะ
ไม่เห็นเลย
กองไว้เลยเดี๋ยวค่อยปลูก
พี่ว่าน้องตัดมาแล้ว12 อัน
เธอตัดมา13
น้องได้12นะ
ปึ๊บ
ว่าก็เดี๋ยว
ทุกคนถือว่าเดี๋ยวครั้งนี้นั้นขอจบภารกิจไว้เพียงแค่นั้นก่อนนะครับแล้วผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอ้แคสถึงตอนนี้เลยเหรอ
ให้กับช่องผู้แคทเกมกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ไปไปไป